ช่วงนั้นมันเป็นฤดูหนาว ทำให้ในช่วงตอนดึก ช่างไฟเลยพากันก่อกองไฟแล้วล้อมวงนั่งผิงด้วยกัน คือเนื่องจากช่างไฟเขามาจากหมู่บ้านอื่น ก็เลยไม่รู้จักกับลุงหนวดผู้ตายครับ พอนั่งผิงไฟไปได้สักพักใหญ่ๆ ช่างไฟก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามายืนผิงไฟด้วย ช่างไฟเลยพูดทักทายไปว่า ทำไมไม่นั่งล่ะครับ ยืนทำไม แต่คนที่ยืนอยู่เขาก็ไม่พูดตอบกลับมาสักคำ แล้วช่างไฟก็เหลือบไปเห็นเงาของผู้ชายที่มายืนอยู่ใกล้ๆ ซึ่งก็พบว่าในเงานั้นมันไม่มีหัว เหมือนกับเป็นคนหัวขาดยังไงอย่างนั้น ช่างไฟเลยเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็เลยจำได้ว่าเป็นคนคนเดียวกันกับในรูปที่ตั้งหน้าศพ ซึ่งก็คือลุงหนวดนั่นแหละครับ ช่างไฟเลยรีบลุกขึ้นแล้วเดินหนีไปเลย